โรงเรียนวัดนาหมอศรีตั้งอยู่หมู่ที่ 1 เลขที่ 29/3 ตำบลนาหมอศรี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 มีเนื้อที่ทั้งหมด 20 ไร่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน มีนักเรียนจำนวน 70 คน ปัจจุบันดำเนินการบริหารจัดการโดยผู้อำนวยการมานิตาเศรษฐพันธ์ กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนวัดนาหมอศรีได้ดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหา ผลการจัดการศึกษาที่ผ่านมา และจัดประชุมระดมความคิดเห็นจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อวางแผนร่วมกัน กำหนดเป้าหมาย ปรับวิสัยทัศน์ กำหนดพันธกิจ กลยุทธ์ ในการจัดการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการปรับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการพัฒนา และนโยบายการปฏิรูปการศึกษา นำแผนไปปฏิบัติ มีการติดตามตรวจสอบ ประเมินผล และปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง บริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล มีการบริหารอัตรากำลังครู ให้สอนตรงวิชาเอก และความถนัดในการสอนทุกๆปี และมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีระบบการนิเทศภายใน ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการวางแผน ปรับปรุง พัฒนา บริหารจัดการเกี่ยวกับงานวิชาการ ทั้งด้านการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ มีการส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนางาน และการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และมีความปลอดภัย พัฒนาระบบและการบริการเทคโนโลยีสารสนเทศ มีอินเทอร์เน็ตบริการให้ผู้เรียนในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา การจัดการเรียนรู้เชิงรุก สถานศึกษาดำเนินการส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้โดยผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปจัดกิจกรรมได้จริง โดยมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล แล้วนำข้อมูลและผลการวิเคราะห์มาออกแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงออก แสดงความคิดเห็น สรุปองค์ความรู้ นำเสนอผลงาน และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ครูมีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้ DLTV และใช้วิธีการ Active Learning บูรณาการทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และมีการนำภูมิปัญญาท้องถิ่น มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ มีการวัดประเมินผลที่เน้นการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ให้ข้อมูลย้อนกลับไปยังผู้เรียน รวมทั้งให้คำแนะนำและคำปรึกษาแก่นักเรียนเป็นรายบุคคลด้วยความเสมอภาค โดยมีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูมีการตรวจสอบและประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีการใช้เครื่องมือและวิธีวัด และประเมินผลที่เหมาะสมกับเป้าหมายในการจัดการเรียนรู้ และนำผลการประเมินและการทดสอบไปใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง ชุมชน แลกเปลี่ยนการเรียนรู้ และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ โดยมีโครงการสานสัมพันธ์ชุมชน โครงการปรับภูมิทัศน์และแหล่งการเรียนรู้
คุณภาพของผู้เรียน ผลการเรียนรู้ที่เป็นคุณภาพของผู้เรียน ทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ประกอบด้วย ความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ การคิดประเภทต่างๆ การสร้างนวัตกรรม การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตร การมีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ที่เป็นค่านิยมที่ดีตามสถานศึกษากำหนด ความภูมิใจในท้องถิ่น และความเป็นไทย การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย รวมทั้งสุขภาวะทางร่างกายและจิตสำนึก ซึ่งผลการประเมินมาตรฐานการศึกษาอยู่ในระดับยอดเยี่ยม จากผลการดำเนินการดังกล่าว ทำให้โรงเรียนวัดนาหมอศรีปลอดจากสิ่งเสพติด ไม่มีปัญหาการทะเลาะวิวาท นักเรียนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นักเรียนเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติภาคใต้ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัล1เหรียญเงิน นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภูมิภาคภาคใต้ การประกวดวาดภาพระบายสีที่วาดฝันไว้ในหมวกกันน็อก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับบริษัทฮอนด้า นักเรียนได้รับรางวัลเข้าร่วมแสดงผลงาน นิทรรศการศิลปกรรมปตท เยาวชนภาคใต้ ครั้งที่ 16 นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศช่วงชั้นที่ 2 และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากการประกวดวาดภาพระบายสี โครงการน้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน และรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ โครงการน้อมนำพระบรมราโชบาย รัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 นักเรียนได้รับรางวัล 4 เหรียญทอง จากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม นักเรียนเบญจรงค์สงขลา 3 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 นักเรียนได้รับรางวัล 1 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง จากการแข่งขันกรีฑานักเรียนระดับเครือข่ายอำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ปีการศึกษา 2563 นักเรียนได้รับรางวัล เด็กดีศรีสงขลา จำนวน 6 คน นักเรียนได้รับรางวัลชมเชย การประกวดวาดภาพเด็ก 5 จังหวัดชายแดนใต้ ภายใต้หัวข้อ สำนึกรักแผ่นดิน นักเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง โครงงานอาชีพ ป.1 ถึง ป.6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา